กองทัพบกนะครับพันเอกวิน Thai สุวารีรองโฆษกกองทัพบกเมื่อวานนี้ท่านก็แถลงย้ำนะครับกรณีกองทัพภาคสามใช้มาตรการทางกฎหมายกับกลุ่มที่ทั้งใช้คำพูดหรือแสดงออกถึงการแบ่งแยกดินแดน กองทัพบกระบุว่าเป็นการทำหน้าที่ในฐานะหน่วยงานความมั่นคงและเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายที่ต้องมีการสอบสวนตามพยานและหลักฐาน โดยกองทัพบกไม่ได้ดำเนินการแบบเหมารวมและเฉพาะสีใดสีหนึ่ง แต่ดำเนินการเฉพาะผู้ที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายตามผิดตามกฎหมายซึ่งก็จะต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็คือตำรวจก็จะดำเนินคดีไปตามขั้นตอนเนี่ยนะครับอันนี้รองโฆษกกองทัพบก นอกจากนั้นก็ยังแจกแจงถึงเหตุผลที่ยังต้องจัดกำลังปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่ากลางเมืองก็ยังมี เหมือนกับเป็นป้อมค่ายมีพรางมีอะไรยังไงเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
รองโฆษกกองทัพบกระบุนะครับว่า กรณีนี้เนี่ยนะครับยังจำเป็นจะต้องวางกำลังดูแลความปลอดภัยเท่าเดิม
แต่ว่าจะปรับการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
คือนายกรัฐมนตรีวันก่อนที่ประชุมร่วมกับสภากลาโหม คุณยิ่งลักษณ์เสนอให้ปรับบังเกอร์จุดตรวจไม่ให้กระทบต่อภาพลักษณ์ ซึ่งทางด้านของรองโฆษกกองทัพระบุว่าฝ่ายยุทธการจะไปพิจารณาต่อไปแต่ยืนยันว่าจัดกำลังคนเท่าเดิมเกือบ หกพัน นาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จุดตรวจร่วมกับตำรวจซึ่งจะปรับการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าขณะนี้มวลชนกปปสจะเข้าไปอยู่ในสวนลุมพินียุบสี่เวทีกลางเมืองไป แต่กองทัพก็ยังเห็นว่ามีการก่อเหตุรุนแรงด้วยอาวุธหนักไร้ทิศทางไม่มีเป้าหมายชัดเจน บางครั้งเข้ามาใกล้จุดของทหารโดยไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มใด จึงต้องให้สรสและการข่าวของกองทัพร่วมกันประเมินว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใด ซึ่งระเบิดที่ใช้เนี่ยมาจากสองทาง
ก็คือไม่ได้ใช้ในกองทัพแล้ว แล้วก็เป็นการผลิตขึ้นเองนะคะ
หรืออาจจะมีการลักลอบและครอบครองจากพลเรือน เพราะฉะนั้นยืนยันนะครับว่ายังจำเป็นคงกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จุดตรวจ หกพัน นายแต่จะปรับให้เกิดภาพที่เหมาะสมต่อไป แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีครับช่วงหน้ากลับมาต่างประเทศกันครับ